ทุกคน อันนี้คือฟักหอมกำลังขึ้นข้างจ้ะ เอาต้นบักนาวเป็นข้างเลย ปลูกแบบผสมผสานกัน นี่คือต้นทุเรียน อายุหกปีแปดเดือนจ้ะ มื้อนี้กะวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะฟ้าจะมืดแน่เพราะมื้อนี้ฝนจะตกจ้ะนี่ฝนตกพึ่งเศร้าฟ้ามืด จังหวัดนี่คือจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองจ้ะฝนตก ทุกวัน ยอดจะบ่ค่อยเดินดีปานใดจ้ะ เพราะว่าบ่ได้สังเคราะห์แสง